ผักออร์แกนิกจากเกษตรอินทรีย์ มาตรฐานฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์เป็นผักเพื่อสุขภาพ ปลูกบนพื้นดินด้วยวิธีธรรมชาติ จากดินอินทรีย์ที่เราผลิตขึ้นมาใช้เอง เราไม่มีการไถพรวน อันเป็นกระบวนการทำให้เกิดแก๊สไนตรัส ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจก จึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งยังช่วยลดโลกร้อน อีกทั้งเรายังไม่ใช้ปุ๋ยและยาเคมีในการเพาะปลูก ซึ่งกระบวนการผลิตปุ๋ยและยาเคมีล้วนเร่งให้โลกร้อนขึ้น ทั้งยังช่วยลดการขาดดุลการค้าจากต่างประเทศ จากการนำเข้าปุ๋ยและยาเคมีทั้งหมด ข้อดีสุดๆของผักออร์แกนิกจากเกษตรอินทรีย์ก็คือ ผู้บริโภคได้สารอาหารมากกว่าผักที่ปลูกในระบบอื่น ได้รสชาติเข้มข้นเป็นธรรมชาติดีต่อชีวิต ผักออร์แกนิกจากเกษตรอินทรีย์ยังสามารถเก็บในตู้เย็นได้นานถึง 1 เดือน โดยรสชาติไม่เปลี่ยนแปลง เราจะส่งผักสดๆให้ท่านภายใต้รถควบคุมอุณหภูมิ เพื่อคงความสดและเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่าน สำหรับเศษผักใบผัก ที่เหลือจากการตัดแต่งของเราได้เอามาเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่ออร์แกนิก และนำไปหมักเป็นดินอินทรีย์ เพื่อมาบำรุงผักออร์แกนิกของเราต่อไป มาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยเกษตรอินทรีย์ อร่อยสุขภาพดีไปด้วยกันกับดีดีออร์แกนิกฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ธรรมชาติ